ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่มีใครคู่ควรกับนาง ซื่อจางเซียนไม่รู้ตัวว่าทำให้ใครๆคลุ้มคลั่งในตาของเขาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้นขณะดำดิ่งเข้าสู่หมู่เมฆ เจ้าสายฟ้าตัวน้อยพี่เบิ้มจางเซียนมาแล้วเสียงของเขาสั่นด้วยความตื่นเต้นขณะเปิดจุดชีพจรทั้งหมดและเริ่มซึมซาบทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว เขาใช้เวลา ห้าถึงหก วันในการตามล่าน้ำเต้าตงฉู่เดินทางกลับอีกสิบวัน เขาใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงในการช่วยปี้หงอิงกับคนอื่นๆให้ฝ่าด่านวรยุทธ์และก็ไม่ได้เสียเวลาที่เหลือเขาใช้เวลาเหล่านั้นใช้น้ำเต้าตงฉู่ขยายจุดตันเถียนเพื่อสร้างมิติวงแหวนขึ้นมา การทำงานหนักไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเขาสร้างมิติวงแหวนได้สำเร็จก่อนจะกลับสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์แต่ก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้น การสร้างมิติวงแหวนนั้นทำให้ความจุของจุดตันเถียนของเขาเพิ่มขึ้นอีกมากกว่าสิบเท่าและพลังงานทั้งหมดที่เขามีก็ไม่เพียงพอจะเติมเต็มมันมีอยู่ราวหนึ่งในสิบเท่านั้นขณะที่เขากำลังเค้นหัวสมองเพื่อหาวิธีเติมมันให้เต็มการทดสอบสายฟ้าก็มาถึงพอดีจะไม่ให้ตื่นเต้นได้อย่างไร ด้วยวิธีนี้เขาจะเติมพลังปราณให้เต็มได้อย่างรวดเร็วทีเดียว ซื่อสายฟ้าที่ซึมซาบเข้าสู่ร่างของจางเซียนนั้นเปลี่ยนเป็นพลังปราณอย่างรวดเร็วก่อนจะถูกเก็บไว้ที่จุดตันเถียนเมื่อรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานน้ำเต้าตรงฉู่ที่นอนอืดอยู่ก็ผุดลุกขึ้นมันกระโจนออกจากร่างของเขา แกจะทำอะไรการปรากฏตัวอย่างปุบปับของน้ำเต้าตรงฉู่ทำให้จางเซียนระแวงดูเหมือนจะไม่เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลยสักครั้งที่มันปรากฏตัว น้ำเต้าไม่ใส่ใจคำถามของจางเซียนมันส่งเสียงอุทานอย่างรื่นเริงออกมาและบินวนไปรอบๆด้วยการเคลื่อนไหวที่เป็นวงกลมพลังสายฟ้าที่อยู่โดยรอบก็ถูกดูดเข้าสู่ร่างของมันและราวกับพุ่งเข้าสู่หลุมดำพลังสายฟ้าเหล่านั้นก็หายวับไป บ้าจริงช้าช้าหน่อยเถอะแกเป็นแค่น้ำเต้านะต้องใช้พลังงานมากขนาดนั้นเชียวหรือ คราวที่แล้วก็ตัวโคลนมาคราวนี้แม้แต่น้ำเต้าก็ยังขโมยพลังสายฟ้าไปจากเขาอีก นี่มันบ้าบออะไรกว่าข้าจะเข้าสู่การทดสอบสายฟ้าของหลัวชวนฉิงได้นะมันไม่ง่ายนะแกรู้หรือเปล่า ยังมีพื้นที่อีกมากมายภายในจุดตันเถียนของข้าที่มีพลังปราณไม่เต็มแกไม่รู้สึกอับอายบ้างหรือที่มาขัดขวางการทำงานของข้า ในฐานะของล้ำค่าแกควรเรียนรู้ที่จะเคารพเจตจำนงของเจ้านายของแกบ้างนะ ไม่ช้าจางเซียนก็รู้ว่าไม่มีทางยับยั้งน้ำเต้าตรงฉูได้จึงเลิกล้มความคิดที่จะพูดกับมันและหันกลับมาเพ่งสมาธิกับการซึมซับพลังสายฟ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ช้าเขาก็พลันรู้สึกได้ว่าความเข้มข้นของสายฟ้าที่อยู่รอบตัวลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อหันไปมองก็เห็นเกลียวที่เป็นรูปน้ำวนปรากฏขึ้นท่ามกลางหมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุเถาวัลย์ที่อยู่ในแหวนเก็บสมบัติของเขากระโดดออกมามันซึมซับพลังสายฟ้าด้วยความเร็วอันบ้าคลั่ง บ้าที่สุดพวกแกสายฟ้านี่เป็นของข้านะจางเซียนเกือบเสียสติพวกแกจะต้องหน้าไม่อายอย่างนี้ทุกตัวเลยหรือไงขโมยของกันหน้าด้านๆขณะที่จางเซียนกำลังเดือดตัวโคลนก็โผล่ออกมายืนข้างๆเขาหลังจากชำเลืองมองจางเซียนด้วยสายตาเย็นชาแล้วมันก็พุ่งเข้าสู่ใจกลางของการทดสอบสายฟ้าและเริ่มซึมซับพลังงานสายฟ้าเช่นกัน โวยเมื่อเห็นแต่ละคนและแต่ละตัวซึมซับพลังงานสายฟ้าด้วยอัตราเร็วสูงลิ่วจางเซียนรู้ดีว่าหากมัวเสียเวลาโมโหอยู่ก็คงจะโง่เง่าเต็มทีเอาไว้ค่อยตำหนิพวกนั้นทีหลังก็ได้เขาจึงกัดฟันและถอดจิตวิญญาณต้นกำเนิดออกมาจากนั้นก็เริ่มซึมซับพลังสายฟ้าที่อยู่โดยรอบไปพร้อมๆกันกับกายเนื้อของเขา พลังปราณถูกเติมเต็มเข้าสู่จุดตันเถียนอย่างรวดเร็วขจัดความว่างเปล่าในร่างกายออกไป แต่หลังจากเขาเติมเต็มพลังปราณไปได้เพียงหนึ่งในสามก็รู้สึกได้ว่าพลังสายฟ้าที่อยู่โดยรอบเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเหลียวมองก็เห็นว่าอัตราการซึมซับพลังงานของน้ำเต้าเถาวัลย์และตัวโคลนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้ความเข้มข้นของทะเลสายฟ้าเบาบางลงไปจนแทบจะกลายเป็นม่านหมอก ไอ้พวกบ้า ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหเขากัดฟันและเร่งอัตราเร็วของการซึมซับพลังงานให้มากขึ้น ขณะที่เขากำลังจะระเบิดเพราะความเดือดดาลหลัวชวนชิงที่ใช้เวลาฟื้นฟูพลังงานของตัวเองก็พร้อมที่จะรับมือกับการรับสายฟ้าระลอกสองแล้ว เรียง เกิดเสียงดังกลางอากาศสายฟ้าฟาดเข้าใส่ศีรษะของเขา พลังของมันไม่มากพอที่จะทำให้กิ่งไม้หักด้วยซ้ำทั้งยังสลายตัวไปทันทีที่เสร็จภารกิจ หลัวชวนฉิง สองผู้อาวุโส เกิดอะไรขึ้น ใช้เวลาครู่ใหญ่กว่าสองผู้อาวุโสจะหายตกใจแต่ความไม่อยากเชื่อที่ปรากฏในดวงตาของพวกเขาก็ยังชัดเจน ทั้งคู่มีชีวิตอยู่มาหลายศตวรรษได้เห็นการทดสอบสายฟ้านับครั้งไม่ถ้วนทั้งยังได้ผ่านการทดสอบ สองถึงสาม ครั้งด้วยตัวเองอีกด้วยซึ่งแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นพวกเขาก็อดตัวสั่นด้วยความยำเกรงในพละกำลังของมันไม่ได้แต่เรื่องบ้าบอที่พวกเขาเพิ่งได้เห็นนั่นคืออะไร หรือว่าการทดสอบสายฟ้ามีปัญหาในการปลดปล่อยพลังงานที่มันสะสมไว้ ผู้อาวุโสคนที่สองลังเล เจ้ากำลังจะบอกว่าการทดสอบสายฟ้าท้องผูกหรือ ผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีทองมองอีกฝ่ายด้วยสายตาคมกริบ การทดสอบสายฟ้าคือการตอบโต้ที่สวรรค์มีให้กับผู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเป้าหมายก็เพื่อสร้างอำนาจและคงความหวาดกลัวให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ด้วยพลังงานมหาศาลที่มันได้สะสมไว้สุดท้ายก็จะระเบิดออกมาเป็นสายฟ้าฟาดเข้าใส่ผู้ที่บังอาจก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองซึ่งการทดสอบสายฟ้าของหลัวชวนชิงก็ได้สะสมพลังงานมาระยะหนึ่งแล้วแต่ลงท้ายสายฟ้าที่ฟาดลงมาก็ไม่ได้น่าประทับใจเลย คงเป็นแค่การเริ่มต้นนะมันคงจะแข็งแกร่งขึ้นอีกมากในเร็วๆนี้ฮะ กะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่กำลังวิเคราะห์สถานการณ์ผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีทองก็ในตาเบิกโพลงราวกับได้เห็นภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้ ผู้อาวุโสอีกคนรีบมองขึ้นไปกลางอากาศและเห็นหมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุครอบคลุมพื้นที่หลายสิบลี้กำลังสั่นสะท้านอย่างรุนแรงราวกับผู้ป่วยหนักที่ไอออกมา การไอดำเนินไปอย่างต่อเนื่องอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่สุดท้ายมันจะกระตุกและร่างหนึ่งก็กระเด็นออกมาจากหมู่เมฆ เขาคือชายหนุ่มที่ดำดิ่งสู่หมู่เมฆเมื่อครู่ก่อน อีกฝ่ายดูเหมือนจะโมโหที่ถูกสำรอกออกมาเขาชี้นิ้วอย่างข่มขู่ไปที่หมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุ ไม่ได้เรื่องแกช่างอวดดีนักกล้าสำรอกเอาข้าออกมาได้อย่างไร ขณะที่พูดคำนั้นชายหนุ่มก็พุ่งเข้าใส่อีกครั้งแต่ยังไม่ทันที่เขาจะทันได้เข้าใกล้เมฆก็ดูเหมือนจะหวาดกลัวอย่างรุนแรงราวกับอยู่ในภาวะตื่นตระหนกจากนั้น พรึบมันส่งเสียงหวีดหวิวและหายวับไปในชั่วพริบตา เขาทำให้การทดสอบสายฟ้าหนีไปเพราะความหวาดกลัวผู้อาวุโสทั้งสองมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงอย่างหนักพวกเขาเกือบสูญเสียการควบคุมแทบจะหายตัวไปเดี๋ยวนั้น ตลอดช่วงเวลาเมื่อครู่พวกเขาคิดว่าชายหนุ่มคงต้องตายหลังจากพุ่งเข้าใส่หมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นลมพายุ แต่เมื่อชายหนุ่มเอามือเท้าสะเอวและต่อว่าการทดสอบสายฟ้าพร้อมกับชี้นิ้วใส่ไม่เพียงแต่อีกฝ่ายจะไม่กล้าตอบโต้ยังรีบลอยหนีราวกับนกกระจอกเทศที่ตื่นกลัวภาพนั้นทำให้พวกเขารู้ได้เลยว่าการทดสอบสายฟ้าของหลัวชวนชิงไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เป็นเพราะชายหนุ่มที่ดูจะธรรมดาคนนี้ไม่ได้ธรรมดาอย่างที่พวกเขาคิด เจ้าหนุ่มนั่นปราดเปรื่องจริงๆเราจะต้องดึงเขาเข้าตระกูลหลัวของเราให้ได้ผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีทองพูด ถึงจะดูเหลือเชื่อสำหรับเขาแต่ปูชนียสถานนักปราชญ์ก็เป็นสถานที่ที่รวบรวมอัจฉริยะจากทั่วทวีปแห่งปรมาจารย์อยู่แล้วก็ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้เสียทีเดียวที่บุคคลซึ่งมีความสามารถในการต่อกรกับการตอบโต้ของสวรรค์จะปรากฏตัวขึ้น ไม่ว่าด้วยวิธีไหนพวกเขาก็จะต้องนำผู้ปราดเปรื่องคนนี้เข้าสู่ตระกูลหลัวให้ได้เพื่อจะได้ศึกษาความลับที่อยู่เบื้องหลังวิธีการของเขา แต่เขาเป็นศิษย์สายตรงของหยางชวนนะคงไม่ง่ายนักหรอกที่จะดึงเขามาเข้าข้างพวกเราผู้อาวุโสคนที่สองส่ายหน้า หยางชวนเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสระดับสูงของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่จึงเป็นธรรมดาที่ลูกศิษย์ของเขาจะต้องเข้าสู่สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่เช่นกันไม่มีเหตุผลที่ชายหนุ่มจะต้องเข้าร่วมตระกูลหลัวของพวกเขาเลย ก็จริงผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีทองถอนหายใจอย่างเสียดาย ถึงพวกเขาจะอยากให้ชายหนุ่มเข้าร่วมกับตระกูลหลัวแต่ก็ไม่กล้ามีเรื่องกับสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่และไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนั้นด้วย จากการครุ่นคิดอีกครู่หนึ่งผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีทองก็ยังหาวิธีแก้ปัญหาไม่ได้จึงโบกมือและพูดว่าข้าจะรายงานเรื่องนี้ไปยังท่านหัวหน้าตระกูลอยู่ชิงคงจะกลับถึงตระกูลแล้วและพวกเราควรรีบกลับไปเพื่อจะได้ทันการประชุมเหล่าผู้อาวุโส ได้ผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งพยักหน้าด้วยการโบกมือเบาๆบางอย่างที่เหมือนกับค่ายกลทะลุมิติขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นระหว่างทั้งคู่เมื่อก้าวเข้าไปพวกเขาก็หายวับไปในพริบตาราวกับไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน จางเซียนสาปแช่งครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ความเดือดดาลในหัวใจของเขาก็ยังไม่บางเบาลงทั้งยังไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้ด้วย ด้วยขนาดของการทดสอบสายฟ้ามันควรจะมากเกินพอที่จะเติมเต็มจุดตันเถียนของเขาแต่เพราะน้ำเต้าตรงฉู่เถาวัลย์และตัวโคลนเข้ามาวุ่นวายเขาจึงเติมพลังปราณได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห ดูเหมือนเขาจะต้องพึ่งพาหินวิเศษขั้นสูงสุดของหลัวชวนชิงกับจางชุนในการยกระดับวรยุทธ์เสียแล้ว เฉพาะการเติมเต็มจุดตันเถียนครั้งแรกเท่านั้นที่ต้องการพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดส่วนครั้งต่อๆไปก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นัก หากจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับการขยายอาณาเขตและสร้างดินแดนใหม่ก็เป็นเฉพาะครั้งแรกที่ต้องการทรัพยากรมากมายอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อมีการวางรากฐานแล้วก็ต้องการทรัพยากรในปริมาณไม่มากเพื่อรักษามันเอาไว้เท่านั้น ก็เพราะเหตุผลนี้ที่เขาเลือกใช้พลังจิตวิญญาณที่เข้มข้นกว่าพลังจิตวิญญาณธรรมดาในการเติมพลังครั้งแรกซึ่งหลังจากนั้นการเติมพลังจิตวิญญาณโดยใช้เส้นเลือดจิตวิญญาณทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอกับการฟื้นฟูพลังปราณของเขาแล้ว จางเซียนถอนหายใจเฮือกใหญ่และก้มหน้าเขาเห็นน้ำเต้าตรงฉูนอนหน้าระรื่นอยู่ในจุดตันเถียนของเขามันส่ายก้นไปมาราวกับกำลังจะท้าทาย ในเวลาเดียวกันตัวโคลนก็กลับสู่มิติลี้ลับและนอนเล่นอยู่กับพื้นอย่างสบายใจ ส่วนเถาวัลย์ปฏิกิริยาของมันดูจะธรรมดาไปสักหน่อยมันนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ในแหวนเก็บสมบัติของเขาราวกับพยายามที่จะซึมซับพลังงานทั้งหมดที่ได้ดูดกลืนเข้าไป ไอ้พวกบ้าจางเซียนอดสาปแช่งอีกครั้งไม่ได้ขณะที่ส่ายหัวอย่างจนปัญญา นักรบคนไหนที่มีความสามารถในการซึมซับพลังจิตวิญญาณจากการทดสอบสายฟ้าก็คงจะเป็นที่อิจฉาของใครๆแต่แม้แต่ของล้ำค่าที่เขามีอยู่ก็ยังทำได้กลับกลายเป็นว่าเขาคือผู้ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาทั้งหมด จางเซียนท้อใจอย่างหนักเมื่อไหร่กันที่เขาจะได้รับความยำเกรงเพื่อดูเหมือนเราจะทำตัวธรรมดาสามัญเกินไปเสียแล้วเขาถอนหายใจเฮือก การที่จางเซียนจะอ่อนด้อยกว่าตัวโคลนและคนรักของเขาก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้แม้แต่น้ำเต้าและเถาวัลย์ที่เขาได้มาก็ทรงพลังกว่าเขาเสียแล้วถ้าไม่ใช่เพราะสภาวะจิตที่เข้มแข็งเขาคงจะฆ่าตัวตายไปให้พ้นพ้นเพราะความอับอาย ปรมาจารย์จางขณะที่จางเซียนกำลังท้อใจเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเมื่อหันไปมองก็เห็นหลัวชวนฉิงกำลังจ้องมองเขาพร้อมกับอ้าปากค้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลัวชวนฉิงคิดว่าจางเซียนมีความสามารถในการไล่การทดสอบสายฟ้าของตัวเองให้หวาดกลัวจนหนีไปได้แต่ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาไล่การทดสอบสายฟ้าของคนอื่นได้ด้วย นี่หมายความว่าเขาจะต้องตามหาจางเซียนทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับการทดสอบสายฟ้าหรือเขาจะได้ผ่านมันไปได้โดยปราศจากอันตราย พี่หลัวเมื่อมองเห็นความคิดของหลัวชวนฉิงจางเซียนหน้าแดงก่ำสลับกับซีดเผือดแข้งขาอ่อนไปทันทีหวังว่าเจ้าจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครนะเมื่อครู่นี้ข้าใช้ศาสตร์ลับและมันก็มีผลกระทบแบบเดียวกับการใช้งานสายเลือดของเจ้าศาสตร์ลับนี้มีผลกระทบมากมายจึงไม่ปลอดภัยสำหรับข้าที่จะใช้มันอย่างหุนหันพลันแล่นบ่อยๆใบหน้าของหลัวชวนฉิงกระตุกเจ้าคิดว่าข้าตาบอดหรือไงนอกจากความสามารถอันน่าตื่นตะลึงของเจ้าอย่างน้อยที่สุดเจ้าก็น่าจะสร้างภาพตั้งแต่แรกไม่ใช่ตอนที่ข้ามาถึงตัวเจ้าแล้ว แต่เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มไม่เต็มใจจะพูดเรื่องนี้หลัวชวนฉิงก็นึกยกย่องอีกฝ่ายอยู่ในใจว่ามีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวเหมือนเขาก่อนจะตัดเรื่องนั้นออกจากหัวสมอง ปรมาจารย์จางเจ้าได้รับความสำนึกในบุญคุณอย่างสูงสุดจากข้าถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของเจ้าข้าคงต้องเอาชีวิตไปทิ้งกับการทดสอบสายฟ้าแน่หลัวชวนฉิงประสานมือ ในเวลาเดียวกันเขาก็สั่นไปถึงขั้วหัวใจเมื่อจินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากชายหนุ่มไม่ได้อยู่ที่นี่ ความใจร้อนทำให้เขาเรียกการทดสอบการแบ่งแยกมิติมาโดยไม่ได้ใส่ใจผลกระทบที่จะตามมาทีหลังต่อเมื่อการทดสอบมาถึงแล้วเขาถึงได้รู้ว่าจะต้องเผชิญกับความน่าสะพรึงขนาดไหน ถ้าชายหนุ่มมาช้ากว่านี้สักหน่อยเขาคงถูกไฟช็อตตายต่อให้ความสามารถของสายเลือดก็ช่วยชีวิตเขาไม่ได้ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ มีแต่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่จะสนใจเจ้า พี่หลัวเจ้าตั้งใจจะเข้าท้าทายการทดสอบการแบ่งแยกมิติที่ปูชนียสถานนักปราชญ์ไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้าถึงมันเกิดอะไรขึ้นจางเซียนถามพร้อมกับขมวดคิ้วข้ามาที่นี่เพื่อตามหาน้องสาวของข้าอยากจะถามนางว่าสิ่งที่จางชุนพูดเป็นความจริงหรือไม่เมื่อพูดไปได้ครึ่งประโยคหลัวชวนฉิงก็ได้แต่ส่ายหัวอย่างหม่นหมองช่างมันเถอะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดถึงมัน องค์หญิงน้อยนางเห็นหลัวชวนฉิงหยุดพูดไปดื้อๆจางเซียนอดตื่นตระหนกเล็กน้อยไม่ได้นางได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า นางอยู่ที่ไหนบาดเจ็บหลัวชวนฉิงส่ายหน้าจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร น้องสาวของข้ามีเคล็ดวิชาของผู้เก็บงำมิติหากนางใช้พลังเต็มพิกัดแล้วก็แม้แต่ท่านพ่อของเราก็ทำอะไรนางไม่ได้ไม่เป็นการพูดเกินเลยหรอกหากจะบอกว่าไม่มีใครในตระกูลหลัวที่สามารถทำอันตรายนางได้แม้แต่น้อย จากนั้นความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในสมองของหลัวชวนชิงเขาเงยหน้าขึ้นและจ้องชายหนุ่มอย่างหวาดระแวงเจ้าถามข้าแบบนี้ทำไม ข้าจางเซียนอึกอักกับคำถามปุบปับของหลัวชวนฉิง ข้าเตือนเจ้าไว้ก่อนนะถึงข้าจะเห็นเจ้าเป็นเหมือนน้องชายแต่ก็อย่าใฝ่ฝันที่จะแตะต้องน้องสาวของข้าจะดีกว่า ข้าขอทราบเหตุผลได้ไหมจางเซียนขมวดคิ้วและตั้งคำถามเพราะทนไม่ไหวเจ้ารู้อยู่ว่านางไม่เต็มใจจะแต่งงานกับทายาทน้อยของตระกูลจางแล้วทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนั้น ข้ารู้ว่านางไม่เต็มใจแต่การเกิดมาในตระกูลหลัวหมายถึงความรับผิดชอบที่นางไม่อาจสลัดทิ้งได้ไม่มีหนทางเป็นอย่างอื่นหลัวชวนชิงส่ายหน้าจบเรื่องนี้เถอะข้าไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้ว แต่จางเซียนอุทานอย่างร้อนใจไม่มีแต่พูดก็พูดเถอะข้ามีเรื่องที่อยากรบกวนเจ้าหลัวชวนชิงเงยหน้าและพูดขึ้น จางเซียนยังไม่อยากจบเรื่องเพราะยังไม่ได้คำตอบแต่ความเคร่งขรึมของหลัวชวนชิงก็ทำให้เขาได้แต่เงียบ พี่หลัวพูดมาเถอะถ้าข้าทำได้ข้าจะทำเต็มที่ ข้าอยากให้เจ้าช่วยตามหาคนที่น้องสาวของข้ายืนกรานว่าจะแต่งงานด้วยแม้จะขัดกับความประสงค์ของคนทั้งตระกูลหลัวชวนชิงพูดด้วยในตาที่เป็นประกายคมปลาบ เออจางเซียนอ้าปากค้างเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามอย่างระมัดระวังหากพบเขาเจ้าตั้งใจจะทำอะไร ข้าตั้งใจจะทำอะไรหรือหลัวชวนชิงกัดฟันขณะตะคอกถ้าข้าพังกล่องดวงใจของมันไม่ได้แล้วก็จะไม่ใช้แซ่หลัวอีกต่อไป เส้นเลือดปูดโปนที่ขมับของจางเซียนมีอะไรเห็นจางเซียนมีสีหน้าประหลาดหลัวชวนชิงถามด้วยความสงสัย ไม่มีอะไรหรอกข้าก็แค่อยากรู้ในเมื่อเจ้าประคบประหงมน้องสาวของเจ้าเสียขนาดนั้นทำไมถึงอยากทำร้ายคนที่น้องสาวของเจ้ารักล่ะ จางเซียนถามในฐานะคนที่รักและห่วงน้องสาวหลัวชวนชิงควรจะคาดหวังให้นางมีความสุขทำไมถึงคิดจะทำร้ายคนที่น้องสาวของเขารัก เหตุผลยังไม่ชัดเจนพออีกหรือก็เพราะหมอนั่นไม่คู่ควรกับน้องสาวของข้าไงล่ะ หลัวชวนชิงคำรามไม่คู่ควรเจ้ายังไม่เคยพบเขาเลยรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่คู่ควรกับน้องสาวของเจ้าจางเซียนประท้วง พอเข้าใจได้ว่าคนอย่างจางชุนและคนอื่นๆนั้นไม่คู่ควรกับน้องสาวของเขาแต่แน่นอนว่าตัวเขานั้นได้มาตรฐาน เขาอาจจะยังอ่อนแอไปสักหน่อยในตอนนี้แต่หากมีเวลามากพอเขาก็จะกลายเป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์คนต่อไปและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของทวีปแห่งปรมาจารย์ เฮ้ยผู้ชายที่คู่ควรกับน้องสาวของข้านั้นยังไม่เกิด หลัวชวนชิงตอบอย่างดื้อดึงแต่สุดท้ายน้องสาวของเจ้าก็ต้องแต่งงานกับใครสักคนอยู่ดีไม่ใช่หรือ ถึงอย่างไรเจ้าก็อยู่กับนางไปชั่วชีวิตไม่ได้ใช่ไหม จางเซียนตั้งคำถามนั่นเป็นเรื่องของอนาคตถึงอย่างไรข้าก็ไม่คิดว่าจะมีใครในโลกนี้ที่คู่ควรกับนางยังไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่ข้าได้ยินมานะไอ้คนที่นางชอบน่ะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นักด้วยหลัวชวนชิงพูด ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่จางเซียนหัวใจเต้นผิดจังหวะขณะถามอย่างระมัดระวังนางพูดออกมาหรือว่านางชอบใคร แน่นอนหลัวชวนชิงหันหน้ามามองจางเซียนเจตนาสังหารแผ่ซ่านออกจากร่างของเขา นางพูดหรือจางเซียนหดคอขณะรู้สึกเย็นวาบไปทั่วหนังศีรษะ เขารีบขับเคลื่อนพลังปราณอย่างดุเดือดพร้อมจะเผ่นหนีทันทีหากอีกฝ่ายพุ่งเข้าใส่ ว่าที่พี่ชายภรรยาของเขาคนนี้บางครั้งก็ไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยแล้วจางเซียนก็ไม่อยากถูกซ้อมโดยไม่จำเป็นจึงดีที่สุดหากจะรีบหนีไปก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันทีหลังเมื่ออีกฝ่ายระงับอารมณ์ได้บ้างแล้ว ก็ใช่นะสิหลัวชวนชิงโบกมืออย่างหงุดหงิดเมื่อเห็นหลัวชวนชิงไม่มีทีท่าจะทำร้ายเขาจางเซียนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามอย่างระแวงแล้วหมอนั่นเป็นใคร ข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เป็นชายคนหนึ่งที่นางได้พบในช่วงที่นางจากบ้านไปตามที่นางบอกเขาเป็นปรมาจารย์ผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่พอจะโอบกอดทั้งโลกไม่เคยลังเลที่จะช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือแม้ระดับวรยุทธ์ของเขาจะยังอ่อนด้อยแต่บุคลิกและนิสัยของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับคำว่าสมบูรณ์แบบยิ่งไปกว่านั้นความเชี่ยวชาญในการหลอมยาของเขาก็ยังไม่มีใครในโลกนี้เทียบได้แม้แต่ในประวัติศาสตร์ที่เคยบันทึกไว้ ยิ่งพูดไปหลัวชวนชิงก็ยิ่งโมโหสุดท้ายเขาสะบัดแขนเสื้อด้วยความเดือดดาลขณะบ่นว่าแต่นางไม่ยอมเปิดเผยชื่อของหมอนั่น ข้าจึงไม่รู้เสียทีว่าเขาเป็นใครนางไม่เปิดเผยชื่อของเขาจางเซียนถอนหายใจเฮือกขณะเดียวกันเขาก็อดประทับใจอย่างล้ำลึกไม่ได้ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะดูดีถึงขนาดนั้นในสายตาของหลัวลั่วชิงสมกับที่เป็นเนื้อคู่ของเขานางมองเห็นคุณงามความดีที่มีอยู่ในตัวเขาจริงๆเมื่อเกิดความคิดนั้นจางเซียนหันไปมองหลัวชวนชิงและพูดว่าในเมื่อองค์หญิงน้อยบอกว่าหมอนั่นสมบูรณ์แบบแล้วเจ้ายังจะกังวลอะไรอีก เป็นเรื่องที่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมว่าที่พี่ชายภรรยาคนนี้ถึงจะปฏิเสธคนที่สมบูรณ์แบบไม่มีทางที่จะหาใครแบบนี้ได้อีกแล้วในโลก ถ้าหลัวชวนชิงปฏิเสธชายผู้นี้แล้วจะมีใครในโลกที่ถูกใจเขา สมบูรณ์แบบเฮ้อยิ่งนางพูดออกมาก็ยิ่งชัดเจนว่านางถูกหมอนั่นหลอกจะมีใครอื่นในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบได้อีกนอกจากข้า หลัวชวนชิงโบกมืออย่างหงุดหงิดแค่แค่จางเซียนเลิกคิ้วเมื่อได้ยินคำนั้นเขาแทบสำลักไม่คิดเลยว่าว่าที่พี่ชายภรรยาของเขาจะหลงตัวเองขนาดนี้ สมบูรณ์แบบหรือคนที่สร้างความวุ่นวายไปทั่วทุกสมาคมในปูชนียสถานนักปราชญ์เป็นคนที่ทุกสมาคมไม่อยากให้เข้าใกล้นั่นหรือคือคำจำกัดความของคำว่าสมบูรณ์แบบ เจ้าไม่รู้จริงหรือไงว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับเจ้า เมื่อเกิดความคิดนั้นจางเซียนอดส่ายหน้าไม่ได้ถ้าพูดถึงความสมบูรณ์แบบข้าเกรงว่าเจ้ายังห่างไกลอยู่มากบางทีคงมีแต่ข้าเท่านั้นที่ใกล้เคียงที่สุดกับคำว่าสมบูรณ์แบบ เจ้าหรือคำนั้นทำให้หลัวชวนชิงส่งสายตาดูถูกใส่จางเซียนหยุดฝันกลางวันเสียทีเถอะข้ายอมรับว่าเจ้ามีความสามารถอันน่าทึ่งหลายอย่างทั้งค่ายกลการฝึกอสูรและการรับมือกับการทดสอบสายฟ้าแต่ด้วยความประหลาดของเจ้าและการขาดสามัญสำนึกในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆเจ้ามักจะพูดอะไรโดยไม่คิดและทักษะการเข้าสังคมก็ยังอ่อนด้อยข้าไม่รู้จริงว่าเจ้ามีหน้ามาบอกว่าตัวเองสมบูรณ์แบบได้อย่างไร อันที่จริงข้ายังสงสัยอยู่ว่าจะมีผู้หญิงคนไหนในโลกนี้ที่สนใจตัวเจ้าถ้าจะมีสักคนแล้วก็นางคงจะตาบอด ถึงเขาจะรู้จักชายหนุ่มคนนี้ได้ราวยี่สิบวันเท่านั้นแต่ก็มีความเข้าใจอย่างล้ำลึกในตัวอีกฝ่ายจากระยะเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันหมอนี่เข้าสังคมก็ไม่เป็นไม่รับรู้สภาพรอบตัวชอบทำให้คนอื่นสำลักเพราะคำพูดของตัวเองทั้งยังขาดคุณสมบัติที่เหมาะสมตามแบบของชายหนุ่มทั่วไปเมื่อเผชิญหน้ากับสุภาพสตรีด้วย สิ่งนี้ทำให้หลัวชวนชิงสงสัยว่าชายหนุ่มน่าจะมีความสนใจที่แปลกประหลาดถ้าจะมีผู้หญิงที่ไหนตกหลุมรักคนแบบนี้นางคงจะตาบอด เจ้าจางเซียนหน้าดำคร่ำเครียดดูตัวเองเสียก่อนเถอะเจ้าก็โสดไม่ใช่หรือ อารมณ์ร้อนเสียขนาดนี้คงจะเป็นปาฏิหาริย์แล้วละถ้าผู้หญิงคนไหนจะสนใจเจ้า ข้าพูดกับเจ้าดีๆก็เพราะเจ้าเป็นว่าที่พี่ชายภรรยาของข้าหรอกแต่เจ้าพูดออกมาได้อย่างไรว่าในโลกนี้คงไม่มีใครชอบข้าและถึงกับกล่าวหาน้องสาวของตัวเองว่าตาบอดด้วย คนที่ตาบอดนะเจ้าต่างหาก สายเลือดเดียวกันตระกูลเดียวกันพ่อแม่เดียวกันทำไมสองคนถึงได้แตกต่างกันขนาดนี้ ไม่น่าแปลกใจที่เจ้ายังโสดทั้งที่อายุล่วงเข้าสามสิบปีแล้ว เจ้าบ้าที่สุด ไม่ใช่เพราะข้าหาแฟนไม่ได้แต่เป็นเพราะคนที่เข้าหาข้ามักจะเห็นแก่ตัวตนของข้าในฐานะนายน้อยแห่งตระกูลหลัวต่างหาก หลัวชวนชิงตวาดในตาปนออกมาด้วยความร้อนรน เลิกหาข้อแก้ตัวให้ตัวเองเสียที เพราะไม่มีใครสนใจเจ้าต่างหากเล่านั่นแหละคือเหตุผล จางเซียนคำราม เจ้า หลัวชวนชิงโมโหเสียจนปากสั่นไม่หยุดใกล้จะระเบิดเต็มที แล้วชายหนุ่มสองคนก็จ้องหน้ากันอย่างเดือดดาลด้วยดวงตาที่แทบจะลุกเป็นไฟพร้อมจะฉีกทิ้งอีกฝ่ายให้เป็นชิ้นๆ ครู่ต่อมาจางเซียนก็โบกมือและคำรามเสียงเย็น บอกเจ้าตามตรงนะข้ามีคนรักแล้วและคนรักของข้าก็รักข้ามากด้วย ฮ่าฮ่า หลัวชวนฉิง ข้าพูดจริงนะ แฟนข้าน่าน่ารักสุดๆแล้วนางก็แข็งแกร่งด้วย จางเซียนพูดต่อ ฮ่าฮ่า หลัวชวนฉิง เจ้าสงสัยข้าหรือ ก็ลองคิดดูแล้วกันคนที่โดดเด่นอย่างข้าจะไม่มีแฟนได้อย่างไร จางเซียนเริ่มหน้าดำคร่ำเครียด ฮ่าฮ่า หลัวชวนฉิง จางเซียน อีกครู่ต่อมา บอกเจ้าตามตรงนะข้าก็มีคนรักเหมือนกัน หลัวชวนฉิงพูด ฮ่าฮ่า จางเซียน นางน่ารักมากและที่เหนือไปกว่านั้นยังมีพละกำลังแข็งแกร่งด้วย หลัวชวนฉิงพูดต่อ ฮ่าฮ่า จางเซียน เจ้า หลัวชวนฉิงกัดฟัน แล้วก็เป็นอย่างนั้นทั้งคู่จ้องหน้าอย่างจะกินเลือดกินเนื้อกันต่อไป เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างนั้นอยู่ชั่วครู่ก่อนที่หลัวชวนฉิงจะบอกว่าข้าจะไม่เสียเวลากับเจ้าแล้วถึงอย่างไรก็ช่วยข้าตามหาคนที่น้องสาวของข้าชอบด้วยก็แล้วกัน นี่คือเรื่องที่เขาต้องการไหว้วานจางเซียน เจ้าจะให้ข้าช่วยเจ้าเรื่องนั้นหรือ จางเซียนขมวดคิ้วในฐานะนายน้อยของตระกูลหลัวเจ้ามีเครือข่ายข้อมูลกว้างขวางกว่าข้ามากทำไมถึงอยากให้ข้ารับงานนี้ล่ะ แม้หลัวชวนฉิงจะดูใจร้อนและหุนหันพลันแล่นมักทำอะไรโดยไม่คิดเสมออย่างเรื่องอสูรมังกรบาดาลแต่จางเซียนก็รู้ดีว่านั่นเป็นเพียงสิ่งที่เห็นภายนอกอันที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนอยู่ข้างใน ข้าสัญญากับน้องสาวของข้าไว้ว่าจะไม่ตามหาผู้ชายคนนั้นแต่มันก็ช่วยไม่ได้ถ้าเจ้าบังเอิญสืบเรื่องนั้นแล้วบอกข้าโดยไม่ได้ตั้งใจก็แปลว่าข้าบังเอิญได้ยินเรื่องของผู้ชายคนนั้นมาจริงไหม หลัวชวนฉิงพูดไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเข้าไปวุ่นวายกับเรื่องนี้แต่น้องสาวของเขาได้ขอร้องไว้ว่าอย่าเข้าไปก้าวก่ายกับชายหนุ่มที่นางรักเขาไม่เต็มใจจะตอบรับคำขอของนางแต่เมื่อเห็นในตาเศร้าสร้อยคู่นั้นก็ได้แต่ยอมรับคำขอ แต่นั่นแหละเขาไม่อาจปล่อยให้เรื่องดำเนินไปแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้คนอื่นทำงานแทนนั่นก็จะไม่ถือว่าเป็นการผิดสัญญาจริงไหม เออจางเซียนครุ่นคิดหนักเป็นไปได้ว่าหลัวลั่วชิงคงรู้แล้วว่าไม่มีทางที่เขาจะต้านทานหลัวชวนชิงกับตระกูลหลัวทั้งตระกูลด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาได้นางจึงเลือกที่จะเก็บตัวตนของเขาไว้เป็นความลับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกคุกคาม เฮ้อจางเซียนถอนหายใจเฮือกใหญ่เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้บุญคุณนางมากเกินไปเอาเถอะข้าจะช่วยเจ้าตามหาว่าแต่เจ้ามีเงื่อนงำบ้างหรือเปล่า จางเซียนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าด้วยการตอบตกลงกับอีกฝ่ายเขาจะมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับหลัวชวนชิงบางทีอาจจะทำให้เขาได้รับรู้สถานการณ์ปัจจุบันของลั่วชิงก็ได้และในเวลาเดียวกันเขาก็จะสามารถควบคุมข้อมูลที่จะไหลเข้าหูหลัวชวนชิงซึ่งจะทำให้เขาอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยกว่าเดิม เงื่อนงำก็อย่างที่ข้าบอกเจ้าไปแล้วคนที่นางชอบเป็นปรมาจารย์ดูเหมือนจะมีบุคลิกดีและโดดเด่นส่วนการที่นางไปไหนมาบ้างนั้นข้าก็ยังไม่แน่ใจจะบอกเจ้าก็ต่อเมื่อได้ข้อมูลมาบ้างก็แล้วกันหลัวชวนชิงหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะให้คำตอบ น้องสาวของเขาปกปิดตัวเองอย่างดีจนไม่มีใครได้ข่าวของนางเลยในระหว่างที่นางจากบ้านไปดังนั้นแม้แต่ตัวเขาก็ไม่รู้ว่านางไปที่ไหนมาบ้าง บางทีอาจจะมีบางคนในตระกูลที่รู้เรื่องนี้แต่เขาก็ต้องไปไล่สอบถามดู เอาเถอะข้าจะรอข่าวจากเจ้าก็แล้วกันเห็นหลัวชวนชิงไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้จางเซียนถอนหายใจอย่างโล่งอก นั่นหมายความว่ายังพอมีเวลาอีกระยะหนึ่งสำหรับเขาที่จะยกระดับวรยุทธ์ขึ้นก่อนที่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหลัวลั่วชิงจะถูกเปิดเผย เขายังไม่พร้อมจะปรากฏตัวต่อหน้าตระกูลหลัวในฐานะคนรักของหลัวลั่วชิงอย่างน้อยที่สุดจะต้องผ่านการทดสอบเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวให้ได้และกลายเป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์เสียก่อน เมื่อนั้นเขาถึงจะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะยืนเคียงข้างหลัวลั่วชิงและต่อกรกับเจตจำนงของทั้งสองตระกูลนักปราชญ์ได้ ข้าเพิ่งฝ่าด่านวรยุทธ์มาจึงต้องการเวลาขัดเกลาวรยุทธ์นี่คือหินวิเศษขั้นสูงสุดที่ข้าให้สัญญากับเจ้าไว้หลัวชวนชิงสะบัดข้อมือและยื่นกล่องหยกให้ ดูเหมือนเขาจะได้พบสมาชิกบางคนในตระกูลของเขาก่อนหน้านี้และรับหินวิเศษขั้นสูงสุดมา ขอบคุณมากเมื่อเห็นว่าเป็นไปตามสัญญาจางเซียนรับไว้โดยไม่ลังเล ทันทีที่เขาวางมือลงบนกล่องหยกก็รู้สึกถึงกระแสพลังจิตวิญญาณที่ไหลเข้าสู่ทางเดินพลังปราณของเขาพลังปราณเทียบฟ้าในร่างกายเริ่มสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น สมกับที่เป็นหินวิเศษขั้นสูงสุดสามารถสร้างปฏิกิริยาในตัวเขาได้แม้ยังไม่ได้เปิดกล่องหยกออกมาช่างแตกต่างกันมากกับหินวิเศษขั้นสูงแบบเข้มข้นเป็นพิเศษ ข้าจะมาพบเจ้าหลังจากการขัดเกลาวรยุทธ์ก็แล้วกันหลังจากพูดจบหลัวชวนชิงก็เปิดใช้งานแผ่นค่ายกลก่อนจะทรุดตัวลงนั่งเพื่อฝึกฝนวรยุทธ์ ในเมื่อเขาเอาตัวรอดจากการทดสอบสายฟ้ามาได้แล้วก็หมายความว่าเขาฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่การเป็นนักรบการแบ่งแยกมิติได้แล้วอย่างสมบูรณ์ เมื่อเห็นหลัวชวนชิงเตรียมการจางเซียนก็ตัดสินใจออกจากพื้นที่และกลับไปยังที่ที่เขาจากมา เมื่อกลับถึงที่พักเขากำลังจะนำหินวิเศษขั้นสูงสุดออกมาฟื้นฟูพลังปราณของเขาก็พอดีกับที่เห็นซุนฉางเดินตรงเข้ามาหา นายน้อยมีใครคนหนึ่งมารอเจ้าอยู่ที่นี่ สองถึงสาม วันแล้ว รอข้าจางเซียนขมวดคิ้วเขามีธุระมากมายตั้งแต่เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์จนแทบไม่มีเวลากลับบ้านช่องมาแล้วหลายวันนับประสาอะไรกับจะรู้จักใครใครที่นี่แล้วใครกันที่มารอพบเขา แถมยังลงทุนรออยู่หลายวันด้วยใช่แล้วซุนฉางพยักหน้าเขาเป็นใครจากกลุ่มอำนาจไหนจางเซียนถามเขาเป็นชายหนุ่มอายุราวยี่สิบปีข้าไม่แน่ใจว่ามาจากกลุ่มอำนาจไหนแต่เขาบอกชื่อไว้ถึงตอนนั้นซุนฉางก็คิดอยู่ครู่หนึ่งข้าคิดว่าเขาชื่อฟงซืออี้ฟงซืออี้นั่นมันลูกศิษย์ของปรมาจารย์อย่างไม่ใช่หรือจางเซียนใจหายวาบรับฟังได้ที่ช่อง Bang bang